เอ็ดนี่แน่ พี่อุ้ยกินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ หนูยังไม่ล้างหน้าเลย
พี่ร้องแล้วพี่ เพิ่งนวดเสร็จแล้วก็มาไลฟ์เลยกับ Enjoy เพราะ Enjoy
เอาไปนวดมาเหรอแม่
โหยดูนวด <laughs> เสื้อพลิกเลย
นวดแบบหมอนวดเหรอ
นวดที่บ้านค่ะ
อ๋อ
ใช่
สบายไหม
เนื้อ
เอ้า
สบายค่ะ สบายค่ะ
กินข้าวอยู่เหมือนกัน
โอ้ โอเคกินข้าวหน้านี้แหละเลิศ ทุกคน
พี่จูนวันนี้ หนูหอมแก้มพี่จูนไปอ่ะเขาบอกว่าหนูอะเหลืออีกหนึ่งจุดแต่พี่จูนยังไม่รู้เลยว่าหนูไปทำอะไรกับพี่จูนพี่จูนยังงงอยู่เลย
วันนี้โดนแท็ก
คือหนูว่าสัญญากับแฟนๆในไลฟ์ว่าแบบว่าถ้าสมมุติ EP 7เราติดอันดับหนึ่งใช่ปะ แล้วหนูอ่ะจะหอมแก้มพี่จูน5.1 2 3 4 5 หอมไปแล้วไง
โดนเอาเปรียบเลย Enjoy พี่ต้องเอาคืนป่ะ
เห็นไหมทุกคนได้ยินปะพี่จูนบอกว่าอะไร เห็นปะ
อยาก ค่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอย่าคิดอย่างนั้นนะคะ
เฮ้ยเห็นไหมเฮ้ยเอาไหมเห็นไหมล่ะเขาบอกมีคนเอา
หนูมาไลฟ์ ชดเชยคืน เพราะว่า เมื่อวานเน็ตแบบห่วยแตกมากมันเศร้ามันเน็ตมันเศร้าอ่ะ
สรุปปิดโรมมิ่งยังพี่ชีบอกว่าพี่จูนอะน่าจะไม่ได้ปิดโรมมิ่งเว้ยแล้วมันก็เลยแบบว่า สัญญาณไม่ค่อยดี
ปิดแล้วค่ะจูนตั้งค่าปกติแล้วค่ะ จูนน่าจะลืมกดไอ้นี่
อืม
ตอนที่กลับมาถึงอ่ะสัญญาณมันน่าจะไม่ขึ้น 5G เหมือนเราต้องไปตั้งค่าใน
อ๋อ
cellular ใช่
มันจะเป็น 4G ใช่ป่ะมันต้องเขียนว่า 5G ตลอด
ใช่
อืม
ว่านั้นอ่ะ ทำไมเน็ตจูนช้าช้า
เนี่ยทุกคนก่อนที่พี่จูนมาใช่ป่ะทุกคนบอกว่าพี่จูนนอนแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วพอบอกว่านี่คิดว่าพี่จูนน่าจะนอนนะเพราะว่าวันเนี้ยแบบไปถ่ายงานกันมาตั้งแต่เช้า แต่ว่าทุกคนบอกว่าเห็นพี่จูนรี story ก็เลยทักหาเมื่อกี้เลย
โอ้ยไม่ได้ทานข้าวเลยอ่ะคือสิ่งแรกที่นึกถึงตอนที่ทำงานเสร็จคือ นวดวันนี้ฉันต้องได้นวดแล้วก็นวดเสร็จปุ๊บ คือคุณป้าเขาถามว่าอยู่ใช่ป้า แล้วบอกว่า ป้าคะคือตอนนี้หนูยุกยิกมากเลยอ่ะป้าไม่ต้องนวดให้ครบเวลาเลยหนูขอกินข้าวก่อน <laughs> ให้ป้ากลับเลย
ก็คือหิวข้าวอ่ะ
คือพี่อ่ะหิวข้าวจนตาลายแล้วพี่ก็
หิว
แล้วพี่ยุกยิกเดี๋ยวหันซ้ายหันขวาเดี๋ยวกดมือถือเดี๋ยวคือสติมันอยู่ที่
หิวอ่ะ
เหนืออะนึกออกปะแล้วแบบป้ากลับได้เลยค่ะ
<laughs>
แล้วก็มาจบเนี่ยค่ะ
แต่ว่า แต่วันนี้ถ้าวันนี้นวดอ่ะก็คือสบายอ่ะเพราะพรุ่งนี้เราต้องลุยกันต่อยาว
มีแหงมากบอกเลย
ๆมีแหงบอเอื่อย
มีแรงแล้ว
หือ พ่นไฟออกมา
ว้า
พี่จูนเอาจริงปะหนูอ่ะไปนี่แล้วเว้ยอยากดู EP 9มากก็เลยไปซื้อฟาสเลยอ่ะ
น่าดูอ่ะ
พี่จู
ห้าม spoil นะ
น เออนี่ไงไม่ spoil นี่ไงอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ
นะนะ
บ้านเหรอจุง โหลา
ไหนค่ะทุกคนมาบอกคุณนายเต็มเลย
ใช่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้เราทำงานเช้า
ทุกคน มาไลฟ์เพราะคิดถึงเพราะอยากมาคุยกับน้องด้วยเราคิดถึงทุกคนด้วยอยากให้ทุกคนเห็นหน้าด้วยไม่ต้องส่งของขวัญให้ นะคะ เกรงใจอ่ะ คิดถึงนะ
อืม บอกมีคนบอกว่าบอกอีสานให้ฟังแน่จ้า
อีสาน
อืม <laughs> เอา
งงแด่ เอ็นจอย พี่เด
ไม่ได้ยินหน่ะแม่
วิน้อง น้องเห่า
น้องเห่า น้องอยู่หลังบ้าน เรากับเฮาเสียงนกเสียงกาเสียงอย่างแล้วนั่นเขาได้ยินเสียงพี่จูนแน่เลย
ใจว่า
พี่จูนเสียงเธอหายอ่ะ
ได้ยินปะได้ยินไหมคะ
โอเคได้ยินแหละเมื่อกี้เสียงมันน่าจะปิดลำโพง
พี่จะบอกว่าตอนนี้เนาะ Enjoy ควรไปอาบน้ำพักผ่อนล้างหน้าล้างตา
นะ
เนาะ คิดถึงพี่ชี
ไม่ใช่อะไรนะคือหลับ มาถึงบ้านแล้วหลับ
แล้วทำไมฉันมัน Enjoy ได้ยินเสียงพี่ปะอุ้ยก็คือทุกคน
ได้ยินแล้ว
มันอบฉันหมดเลย <laughs> โป๊ะ เขาเรียกว่า carb ดีค่ะ มาเด้อพี่น้องอันสเต็กเนื้อจ้ะ medium rare
สเต็กเนี่ย
เออ แซ่บแซ่บจ้าไอ้จอยหิวข้าวปะ
กินแล้วหนูกินเนี่ยกินไปด้วยคุยไปด้วยกับพี่จูน
ใครยังไม่กินข้าวก็ไม่รอดนะคะตอนนี้โอ้ พ่นไฟอีกแล้วหนึ่ง
ละอุ้ยอันนี้เก๋อะ อันนี้เก๋อะพี่จูน
อะไรเก๋ ชอบ
อันเนี้ย
มายนแต่งงานกับฉันนะ
แม่เดี๋ยวจะเอื่อยข้าวเอื่อยครับ ขอเงินเติมเน็ตแน่ครับเอื่อย
บอ อะไรนะ อยากได้
เอื่อยกันเนี่ย มาขอเอื่อยเอื่อยยังเน็ตบ่เร็วเลยจ้า
มากพร้าวอ่ะคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
เอ้ย8,000กว่าแล้วอะพี่จูน8,800แล้ว
อืมตอนแรกกะจะมาแค่5 วิ เอ้ยสัก 5 นาที โย
โอ้ใส่หมวกเท่นะใส่หมวกแก๊ปมาโดนกิกก๊อก <laughs> นี่เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะไปล้างหน้าอาบน้ำมาร์กหน้าละแม่
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
อุ้ยพี่จูน น่ารักอะ
น่ารักอ่ะมีฝนแล้วฉันก็มีโลกปุ๊บโยเออโย
ไม่ 20นี้มาเจอกันได้ค่ะพวกเราไปงานที่โรบินสันเซ็นทรัลพระรามเก้านะ
เจอกัน วันที่20ที่โรบินสันพระรามเก้านะคะ เราจะมีงานของนิยมจีนก็สามารถมาให้กำลังใจกับพวกเราได้ที่ โยสับ ที่ พูดแล้วเนาะ ดึกแล้วดึกแล้ว
นี่เรากำลังจะเป็นโลกเดียวกับพี่ซีวินแล้วนะ
จอยจอย จอยอยากคึกตอนดึก เดี๋ยว
เหมือนปากกระตุกปะ
อ่ะ คือเมื่อกี้จะบอกว่า อย่าคึกตอนดึกให้มันบ่อยมาก
เอาไป
เดี๋ยววิชีจะปล่อยกองเลิกดึกนะคะ enjoy
ไม่คือหนูอะมาถึงแล้วหนูป๊อกเสร็จแล้วหนูพี่จูนเธอก็กระตุกเนาะ
ไหนอะ
แต่เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้หนูหน้าอยู่อย่างเงี้ย อะ
<laughs> มันใส่ฟิลเตอร์เมื่อกี้นี้
แล้วจะกิน
เอาล่ะเอาล่ะ
อิ่มเราจะไม่
คนจอยพักผ่อนพรุ่งนี้เจอกันนะลูก
ได้แม่เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เพราะว่านี่เดี๋ยวคิดว่าจะต้องไปล้างหน้าแล้วเพราะหนูอะแต่งตั้งแต่เช้า
ใช่แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์นะคะ
เดี๋ยวเจอกันพี่จูนพรุ่งนี้บ๊ายบาย
จอย good night จ้า
คุณหนุ่ยคุณหนุ่ย
อืม อืม good night
กดก่อนแป๊บนึง
คนจูน
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ชอบมากค่ะคำนี้